รู้ไหมคะเศษพืชเศษฟางเศษมูลสัตว์นั้นสามารถแปลงร่างเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพได้ง่ายๆด้วยสารเร่งซูเปอร์พอดหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดิน วิธีการก็แสนจะง่าย แต่จะง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
กระบวนการและขั้นตอนการหมัก เริ่มจากใช้เศษวัสดุใบไม้หญ้าแห้งที่เรามีอยู่ สอง ก็คือเป็นมูลสัตว์ทุกชนิดเลยสามารถใช้ได้หมดเลย อีกหนึ่งตัวพระเอกของเราสารเร่งซูเปอร์พอดหนึ่งแค่หนึ่งซองจากนั้นค่ะเราก็นำเศษวัสดุอะค่ะกับมูลสัตว์นะคะวางสลับกันเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นก็ควรจะมีความหนาไม่เกินประมาณ สามสิบ เซนสูงนะคะจากพื้นถ้าเราวางสลับเป็นชั้นแล้วอะค่ะนะคะควรไม่เกินประมาณ ห้าสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตร จากนั้นเราก็ใช้สารเร่งพอดหนึ่งนะคะหนึ่งซองเนี่ยฉีกซองละลายกับน้ำลดให้ทั่วกองเลยนะคะอ่าแล้วก็หมักเขาทิ้งไว้แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราใช้เศษวัสดุใบไม้หญ้าแห้งที่มีชิ้นค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งต้องมีการผสมให้เขาให้ทั่วกองนะคะเพื่อหนึ่งระบายความร้อน
อา
สอง เพื่อทำให้จุลินทรีย์เราขยายให้ทั่วกอง ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่หน้าตาแบบนี้เลย
ประโยชน์ของปุ๋ยหมักพอดอหนึ่งเพิ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองในดินทำให้ดินร่วนซุย รากพืชเดินดี ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ประหยัดต้นทุน รักษาสิ่งแวดล้อมจากการเผาเศษพืช จากเศษพืชธรรมดาก็กลายมาเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพดีแบบนี้ ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ที่ช่วยปลูกอนาคตให้กับเด็กๆ และก็ชุมชนของเราค่ะ